สวัสดีจ้าน้องๆเจอกันอีกเช่นเคยนะกับพี่วาร์ป พาปั่นนะก็วันนี้พกทุนมา โอ้ 3,700 เกือบ 4,000 นะเว้ยวันนี้มาเล่น Fortune Gem กะแบบโหดเลยนะวันนี้นะก็ ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้พี่วาร์ปพาปั่นให้เหมือนเช่นเคยนะวันนี้ก็ ขอ เดี๋ยว ต้องกดนี้ด้วยนะ ขอ75มันเยอะไปว่ะขอ30แล้วกันนะ วันนี้ขอเล่นแบบ bet ครั้งละ30ก็หนักอยู่นะก็เร็วอยู่นะดูดอยู่นะถ้ามันไม่เข้าเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันจะเข้าไม่เข้าเราไปวัดกันในคลิปนี้นะมาช่วยติดตามกันด้วยนะก็ไป ลุย รัวๆช้าๆแล้วกันนะให้ลุ้นให้ได้ลุ้น เพราะมา 3,700 นะเมื่อกี้นะ อ๋ออุ๊ยไม่ใช่ยังไม่ครับ บัง ก็ ภาวนาให้ได้คูณ15นะ ยังไม่เข้าเลยว่ะ วันนี้เป็นดวงของกูหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย หมดไปแล้ว เดี๋ยว ติดบั๊กอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทุกคน เกิดอะไรขึ้นวะ หมดไปแล้ว700เดี๋ยวขอรี อะไรของมันวะ เอาสักกูเหวอเลยนะเหวอนะเหวอจริงนะเมื่อกี้นะ เหวอจริงนะเนี่ย อะไรนี่ อ่ะมา โอ้โหเล่น700หายไปกับตานะเมื่อกี้นะ อุ้ย เหี้ยเพิ่งได้ อ่ะไม่เป็นไร เราจะหวัง คูณ2ไม่เป็นไรคูณ2คูณ2 160เริ่มมาละ เราต้องทวง700ที่เหลือเราคืนก่อน เฮ้ยคูณ3ไม่งวะ โอเค192 บาทโอเค ต่อ ลุ้นคูณ10กับคูณ15นะ คูณ15มาแต่ไม่ได้ บ้าบอ เฮ้ยอะไรมาเยอะแยะเนี่ย โอ้เสียจังหวะหมด เฮ้ยไม่เข้าเลยว่ะวันเนี้ย อะไรกันวะ เนี่ยพอกูเบ็ดสูงหน่อยก็ไม่เข้า ซีเรียสหรือเนี่ย เดี๋ยว ทุกคนคิดว่าไง เกมบั๊กหรือว่าอะไรวะ120โอ้พวกมา3,700บ้าไปแล้วนะบ้าไปแล้วนะ เฮ้ยมันไม่เข้าเลยจริงๆนะเนี่ย หรือว่ากูมา ผิดจังหวะของมันวะ เฮ้ย โอเคโอ้ยคูณ2ทำไมคูณ2ออกบ่อยจังวะ ขอแบบจังๆเพื่อนขอจังๆมาเลยเพื่อน คูณ15มาเพื่อน โอ้โหลงเป็นน้ำเลย คูณ2อีกแล้ว กูว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาแน่เลยว่ะ คูณ3น้อยอ่ะ อือหือคูณ10เฮ้ยเฮ้ยคูณ5ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่400กว่า เกือบ500 180โอเคโอเคค่อยๆไต่ค่อยๆไต่มาค่อยๆไต่มาเพื่อน ค่อยๆไต่มา แบบนี้ไม่เอาได้ปะ นี่อะไรเพื่อนคูณ10มา เชี่ยได้คูณ5โอเค3 5 15 1,500โอเคโอเค 1,600ประมาณ1,600 1,600กลับมาโอ้โหยังขาดทุนไป100แต่ทรงมาแล้วทรงมาแล้วนะ เนี่ยแหละ อันนี้แค่คูณ5นะ ถ้าได้คูณ10คูณ15ขึ้นมาแทบช็อกนะเมื่อกี้นะ เรายังอยู่ในเกมนะเรายังอยู่ในเกมนะ เกมมันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน มีให้ลุ้นกันต่อเนื่อง อยู่ที่เราจะทนกับมันไหวหรือเปล่าแค่นั้นนะ เฮ้ย เด้งมาอยู่นั่นน่ะ เสียจังหวะหมดนะ โอ้ อยู่ที่ว่าจะเป็นดวงของเราหรือเปล่าแค่นั้นนะ 16เอาละ กูเริ่มโดนอีกแล้ว ถือว่าเราลุ้น50ไปเลยดีไหม ไม่คุ้มว่ะ มอง โอเค เรียบร้อย960ไป960ไป คูณ10กำไรมาแล้วนะกำไรมา400แล้วนะตอนนี้400นะอยู่ที่เราจะหยุดไม่หยุดนะ คือ ลังเลอีกแล้วว่ะ อ่ะไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ กำไร400ไม่ออกนะตอนนี้นะ กำไร400ไม่ยอมออกนะพี่วาร์ปพาปั่นไม่ยอมนะ พี่วาร์ปยังไง เฮ้ยอะไรวะ แจ็คพอต รับแจ็คพอต เมื่อเพิ่มอะไรอ่ะเดี๋ยว มีให้คลิกด้วยอ่ะ แมว อะไร ไม่รู้นะ บอกให้รับแจ็คพอตอะไรไม่รู้ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะไอช่องแจ็คพอตเมื่อกี้ ไม่ได้อ่านเลย เฮียไปกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วกู ขอคูณ10อีกรอบได้ป่าวะ คูณ15ขอคูณ15อีกรอบได้ปะ คูณ15ยังไม่ออกเลยเนี่ยเท่าทุนนะ 3,700 เนี่ยเอามาเมื่อกี้ก็ 3,700 60มันทรงๆนะเกมเนี่ยมันกลับมาได้ตลอดเวลานะเว้ย อยู่ที่เราจะนิ่งพอเปล่าแค่นั้นแหละ ถ้าเรานิ่งพอ ทุกอย่างก็จะเป็นของเรา85 40โอ้โหโคตรกาก โอ้โห ข้างบ้านกูตำน้ำพริกเฉย โอเค120ไม่ได้เลยโว้ย ขอจังๆอีกสักรอบสิ เฮ้ย โอ้โหคูณ2เนี่ย160 อุ้ย8 5 40 400เข้าทุนอีกแล้ว เท่าทุนเท่าทุนเท่าทุน หรือว่าเรา bet ถ้า หรือว่าเรา bet แค่15แล้วแบบ auto เลยดีวะปะ วัดใจกันไปเลย โอเคคูณ10โอเคจบ400พอไม่เอากำไรเพิ่มแล้วแม่ง เพราะมัน10จะ10นาทีแล้วไง ก็ได้กำไร300อยู่เลยเหรอกำไรอ่ะน้อยจังวะ อ่ะอีกหน่อยก็ได้ปะ อีกสักหน่อยแล้วกัน อีกสักหน่อยแล้วกันนะ มันน้อยไปนะกำไรนะ อุ้ย80น้อยไปน้อยไปน้อยไป กินขนมเรื่อยอร่อย160น้อย ขอคูณ15 300โอเค สวยงาม โอเคอีกคูณ3 72 73 21อุ้ยอีกคูณ2 90พอแล้วมั้งพอแล้วมั้งกำไรพอแล้วพอ เลิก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  ตอนนี้เดี๋ยวคำนวณให้นะ ตกมา 3,700 ใช่ป่ะโอ้กำไร900แล้วเพื่อนพอแล้วพี่ โอเค10นาทีได้มา900ตกนาทีละ100โอเค เฉลี่ยนี่ค่าเฉลี่ยนะก็ อุ้ยเกือบได้คูณ10เหมือนกันนะตรงเนี้ยดูเนี่ยแต่เสียดายนะคุณถ้าได้คูณ10นี่ก็อย่างโหดนะก็เป็นเกมที่เล่นง่ายเกมหนึ่งนะ กับ Fortune Gem ก็เป็นเกมที่แนะนำเลยแนะนำกันเลยทีเดียวใครอยากตามมาเล่นง่ายๆแบบนี้เนี่ยนั่งกินขนมไปด้วยเล่นไปด้วยยังได้เลย ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็ใครอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ตรง description ด้านล่างเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วจ้ะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บๆนะจ๊ะ เอาเงินใช้เงินก่อนนะไปเอาเงินออกก่อนนะบ๊ายบายจ้า